สุขสันต์วันเกิดน้องแพรพริตาค่ะ ยี่สิบ ขวบบริบูรณ์แล้วนะคะ เข้าวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้นะคะ ครบ ยี่สิบ ปีน้องแพรพริตาค่ะ ล่าสุดนะคะ มาส่องความเคลื่อนไหว มัมมี่น้องแพรค่ะ ได้มาลงรูปภาพนะคะ อวยพรน้องแพร แล้วก็เป็นเค้กรูปน้องหมี มีการเป่าเค้ก เป็นโมเมนต์ที่มัมมี่เนี่ยขึ้นมาหาน้องแพรเลยใช่ไหมคะ อย่างที่รู้กันว่ามัมมี่มาถ่ายรูปภาพที่คาเฟ่นะคะ แล้วก็มาเพื่อวันเกิดลูกสาวเลย ช่างน่ารักมากมายเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดได้ยินมาว่าคุณพี่ลิซ่านะคะ แห่งวง Blackpink ก็คืออยู่ท่ามกลางบรรยากาศวันเกิดของน้องแพรด้วยนะคะ น่ารักมากมายค่ะ สองครอบครัวก็คือไปมาหาสู่กันตลอดตลอด เรียกได้ว่าได้เห็นแล้วก็ชื่นใจ ได้เห็นมือของพี่ลิซ่าเล็บแดงนะ แล้วอย่างไรก็ขออวยพรวันเกิดน้องแพรนะคะ ขอให้ลูกสาวปังๆค่ะ การงานปังๆ เติบโตมาอย่างดีอยู่แล้วนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้เป็นที่รักที่ชื่นชอบนะคะ ของแฟนๆมากมาย นับวันก็ยิ่งมี เอฟ ซี เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ขอให้จะทำกิจกรรมอะไรนะคะ ที่น้องแพรคิดหรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่จะทำอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ปังๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ ล่าสุดเนี่ย member ก็เริ่มมาอวยพรแล้วนะคะท้ายนี้สุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องแพรขอให้หนูมีความสุขมากๆค่ะ เพื่อนๆก็สามารถมาเฉลิมฉลองวันเกิดน้องแพรไปด้วยกันนะคะ ร่วมกันติดแฮชแท็กที่หน้า X กันได้เยอะๆนะคะ มาอวยพรลูกสาวแพรพริตาคนสวยกันค่ะ